อายุ สามสิบเอ็ด ปี มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง มีมะเร็งปากมดลูกระยะแรกเป็นของตัวเองครั้งแรก อี พี นี้จะมาพูดถึงว่าเรามีอาการอะไรทำไมถึงตัดสินใจไปตรวจ อาการที่เป็นก็คือมีเลือดออกทางช่องคลอดแบบกระปิดกระปอยในทุกๆวัน หมดจากประจำเดือนก็ยังมี สรุปก็คือมีประจำเดือนกระปิดกระปอยทั้งเดือนนั่นเอง ตอนแรกที่ตัดสินใจที่ยังไม่ไปตรวจ เพราะเข้าใจว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีอาการข้างเคียงอย่างอื่นเลย มันไม่มีอาการปวดท้องเวียนหัวหน้ามืดเป็นลมหรืออะไรต่างๆ มันก็เลยรู้สึกแบบ เอ๊ะ หรือว่าเป็นแค่ฮอร์โมน จนกระทั่งรู้สึกว่าเลือดมันออกเยอะกว่าเดิมนิดนึง ก็เลยหาเวลาว่างไปตรวจภายใน ตรวจภายในที่แรกก็คือหมอก็จะซักประวัติสอบถามโน่นนี่นั่นเสร็จก็มีการขึ้นขาหยั่งเพื่อที่จะตรวจภายในเรา พอตรวจภายในปุ๊บปรากฏว่าเจอก้อนเนื้อขนาดประมาณสามเซนนิดๆอยู่ที่ปากมดลูก คุณหมอก็เลยทำการตัดชิ้นเนื้อไปเพื่อที่จะเอาเข้าแลบไปตรวจว่าตกลงอันนี้มันเป็นเนื้อปกติหรือว่าเป็นเนื้อร้ายไอ้คำว่ามีก้อนเนื้องอกอยู่ที่ปากมดลูกอ่ะตอนนั้นก็รู้สึกช็อกเล็กๆนะแต่ก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็ไปเจอข้อมูลทั่วไปประมาณว่าผู้หญิงที่แบบว่าเป็นพนักงานประจำส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่วงวัยอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นเยอะด้วยนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนวันที่จะไปฟังผลว่าตกลงว่าชิ้นเนื้อนั้นเป็นอะไร เออ แฟนก็พยายามบอกว่าให้คิดว่าเป็นแบบ worst case หนักสุดๆก็คือเป็นมะเร็งปากมดลูกแน่ๆอะไรเงี้ย เวลาตอนไปฟังคำตอบมันจะได้ไม่ช็อก แต่ในใจเราก็คือภาวนาให้มันเป็นเนื้องอกปกติ พอวันที่ไปฟังผลปุ๊บก็คือไม่เกินความคาดหมายนะ ก็คือหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก แต่ว่าเป็นระยะแรก วินาทีที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งปากมดลูกนะ วินาทีนั้นก็คือสมองว่างเปล่าแล้วแบบหูอื้อหูวิ้งอะไรอย่างนี้เลยอะ่ะ เออ แล้วก็พอออกมาจ่ายเงินค่ารักษานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เออ ก็มีการรอขอข้อมูลเพื่อจะย้ายโรงพยาบาลไปรักษาเฉพาะทาง พอกลับขึ้นรถได้เท่านั้นแหละก็คือร้องไห้โฮแบบ ร้อง สุดๆแบบที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบจะร้องขนาดนี้มาก่อน ความโชคดีของเราก็คือทุกวินาทีที่ไปตรวจหรือไปฟังผลเนี่ย แฟนเราจะไปด้วยตลอดแล้วอยู่ข้างๆตลอด ณ เวลานั้นก็คือเขาอยู่ข้างๆเรา แล้วก็พยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวขนาดนั้น แล้วมันก็มีทางรักษาหาย แล้วก็มีวิธีปฏิบัติตัวเองก่อนที่เออจะไปทำการรักษาต่อ แล้วก็โชคดีอีกต่อนึงก็คือเราอ่ะก็ศึกษาธรรมะมาประมาณนึง แต่ว่าเราไม่ได้แบบเหมือนเข้าทางธรรมอะไรเงี้ยนะ เรื่องปลงมันก็มี แล้วก็ สอนให้รู้จัก เขาเรียกว่า คิดทันอารมณ์เราหรือว่าทันความคิดว่าตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเราพอมีชุดความคิดนี้ปุ๊บก็จะทำให้เรามีสติ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลิกร้องไห้ละ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีการปฏิบัติตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้าง